ไป
Cheers
อือหือ
โคตรกรอบ
Buakhao พาชิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะพูลี่
ะ
วันนี้มากินแบบอดอยากอยากอดอยากหรือเปล่าดูจากข้างหน้าแล้ว
จุ๊บแจงคิดว่าไง อันนี้อดอยากไหม
อู้น่าจะสมบูรณ์กว่าคนอื่นเขาแล้วแหละ
อ้อล่ะ
อันนี้คือ ผักเนี่ย กินได้เยอะกว่าแบบแป้งอะไรแบบนี้อีกเลยนะ
วันนี้เมนูลดน้ำหนักใช่ไหม
แต่ว่า ใช่เป็นเมนูลดน้ำหนักแต่
แต่ว่าอะไรเอ่ย
เมนูลดน้ำหนักแต่ว่า
ว่ามีชีส มีข้าว
เอ่ม
ข้าวนี่คือถาดหนึ่งเลยนะ
แล้วก็ม
แป้งแล้วก็มี
ี แป้ง
น้ำมัน
น้ำมัน
เมนูลดน้ำหนัก
น้ำหนัก
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยว่าเป็นเมนูอะไรนั่นเองนะคะอันดับแรกต้องทำอะไรก่อนตั้งเตาก่อน ตั้งเตาก่อน
อันนี้เมื่อกี้เทอะไร
เมนูลดน้ำหนักเมนูลดน้ำหนักต้องตั้งเตาก่อนนะคะ
เมื่อกี้เทอะไร
แล้วก็ใส่น้ำมัน
แล้วก็กดบวก
รบกวนใส่น้ำมันให้หน่อยค่ะ
คือเขาเรียกว่าพรุ่งนี้ฉันจะลดน้ำหนัก
คุณนิจะยังไม่บอกนะจะไปบอกตอนท้ายว่าเป็นเมนูอะไรอัน
พรุ่งนี้ค่อยลด
โอเค
นี้เราจะอุบไว้ก่อนเราจะบอกตอนท้ายว่าเป็นเมนูอะไรอันดับแรกใส่น้ำมันก่อน
ใส่ไปเลยค่ะใส่ไป
เยอะไหม
เยอะเลยค่ะ
อีกค่ะใส่ไปครึ่ง
เยอะไปเลยค่ะ
คนจะผอมเขาใส่น้ำมันแก้วพี่
เวลา ผอมนะคะก็คือคนอาหารจากคนผอมนะคะก็จะใส่น้ำมันไปก่อนอันดับแรกใส่ไปเยอะเลยค่ะ ใส่เป็นท่วมเลยค่ะใส่ไปให้ท่วมเลยนะคะ น้ำมันต้องเป็นน้ำมันที่
น่าจะไม่ผอมละ
เมนูคนผอม
ทานแล้วผอมใส่อีกค่ะใส่แบบนี้เลย
หมายถึงที่พี่พูน
ใส่ให้ท่วมไปเลย
คือหมดขวดค่ะ
พรีเซนเตอร์น้ำมันหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้น้ำหรือน้ำมัน
น้ำมันเข้าปะเนี่ย
โอ้
น้ำมันไม่เข้าค่ะ
น้ำมันเข้าหรือเปล่า
ซื้อเองอันนี้ซื้อเองหมดเลย
ไม่น้ำมันเนี้ยลดมาจากคางพี่พูน
ไม่
ขอของขังหน่อยค่ะของขังมีของขังไหมคะใส่ไปในน้ำมันหน่อย
ของขลัง
สกัดมาจากอะไร เห็นแวบๆข้างหลัง
ดอกทานตะเวน
<laughs> สกัดมาจากงู
อันนั้นน้ำมันอันนั้นกินไม่ได้นะ
อันดับแรกใส่น้ำมันแล้วนะคะอันดับที่สองค่ะรบกวนค่ะช่วย
ใส่อะไรคะ
ใส่แป้ง
ทำแป้งให้หน่อยนะคะเป็นเมนูลดน้ำหนักนะคะสามารถทำทานที่บ้านได้นะคะไม่ยากเลยนะคะส่วนผสมก็จะมีน้ำมันนะคะมีแป้งเป็นส่วนประกอบนะคะแล้วก็จะมี
แป้ง แป้งกี่กรัม
มีชีส
แป้งนี่ค่ะ1 ถุงค่ะ
ถุงหนึ่งกี่กรัม
ถุงหนึ่งไม่รู้
เอาแล้วต้องบอกสัดส่วน
ถุงหนึ่ง 1 กิโลค่ะ 1 กิโลค่ะใส่ไปเลยเอาที่สบายใจอะค่ะมีมีดนะคะเรามีมีดนะ
1 กิโล
อย่า
เรามีมีดนะคะมีมีดนะ
ไม่สนใจ
อ๋อมีมีดนะคะน้องอ้อช่วยนะคะน้องอ้อช่วยหน่อย
ใจเย็น ถ้าโชว์มีมาก
ได้
ไวกว่านี้ค่ะไวกว่านี้ค่ะเวลาเรามีจำกัดนะคะเพราะว่าช่องเรา
มันติดอยู่ข้างในอ่ะ
ขอก็ได้พี่
เนี่ยก็คือจะถ่ายทอดแค่3 นาทีเอง
มันติดข้างในเต็มเลยน้ำเหนียงน้ำเหนียงน้ำเหนียง
คนอีกค่ะมา รบกวนค่ะขอทางนี้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญด้านนวดแป้ง
เพราะว่าเมื่อก่อนแบบว่าเป็นอันนี้มาก่อนเป็นเชฟเก่า
เราต้องปรุงรสไหมคะเนี่ย
โอ้
นี่นะคะก็จะคนแป้งแบบประมาณนี้รอให้มันแตก
ตาม ตามคน
เขาแข็ง
วี ตอนเล็กว่าแบบ
เลยคือแบบตำเก่งมาก
ตัวเล็กตัวน้อย
ใครอยากกินอะไรใครอยากกินผักอะไรบอกเลยเตรียมไว้เลย
สโห นสโหน
อ๋ออันนี้คือดอกสโหน่เหรอคะ
ใช่ดอกสโหนบานเช้าเอ้ยดอกสโหนบานเช้าใช่
ดอกสโหน
อะไรบันคำ
ดอกข้าว
ดอกข้าว
แล้วก็มีดอกแค
ดอกแค แล้วก็มี
อ๋อน้องขอน้ำหน่อยค่ะ
เห็ดหลินจือ
เห็ดฟางไม่ใช่
เห็ดหลินจือ
ไม่เห็ดหลินจือกับหมู
แล้วก็ห่อใบมะกรูดด้วย ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว มะเขือเทศกระเฉด
กระเฉ ดนี้กระเฉดในน้ำ
นี่ผัก
อ๋อเขามีกระเฉดน้ำกระเฉด
อันนี้เอามา
ผักบุ
บกเหรอคะ
จากท่อน้ำทิ้งอะ
้ง ใช่ใช่ใช่เพิ่งไปเก็บมาผักบุ้งเหมือนกัน
ท่อเดิม
อีกแล้วเหรอ
แล้วก็ โชเมช่อ
มะเขือเทศ
มาจากไหนบ้างคะแต่ละอย่าง
ภาษาอังกฤษไอ้แจง
อันนี้หัวหอมภาษาอังกฤษและพี่บูในฐานะที่เรียนภาษาอังกฤษมาแล้วตอบ
หอมหัว
หัวหอมหัวอะไร
ใบ
เดี๋ยว ทายได้ไหมอันนี้คือแบบ
อันนี้ใบอะไรเอ่ย
อันนี้เก็บจากในบริษัท
ใบมะม่วงปะเนี่ย
ใหญ่กว่าเขา
อันนี้ใบมะม่วงอันนี้ใบอะไร
เอ้ารู้ได้ไงอ่ะ ใบขนุน
อ่ะไม่ได้ทายอ่ะ
ใช่ปะ
ตอบใช่
เอาเหรอ
อ๋อ อ๋อดูคิดว่าคือใบมะม่วงหมดเลย
ใช่อันนี้ใบ มะม่วงอันนี้ใบขนุน
ไม่
โอเคแป้งได้ที่แล้วเดี๋ยวลองเทสดูก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะวันนี้จะมาใช่กล้วยบวชชีหรือเปล่า
เผือกจะเป็น
เอ้ยไม่ใช่กล้วยบวชชีกล้วยทอดกล้วยทอด
เผือก
อ่ะกระทะร้อนแล้วเอาใบอะไรก่อน
อยากได้อะไรคะใส่เลยหนึ่งคนละหนึ่งขอผักอันนี้ก่อน
จะได้หอม
พร้อมแล้วไป
ไป
ว้ายมันเลิศมาก
โอ้
เลิศมากค่ะอันนี้เหมือนกุ้งทอดนะคะจินตนาการว่ามันคือกุ้งทอด
ความฟูอ่ะพี่
มันคือแบบ อีโจ้มึงใส่อะไรก็ไม่รู้มันเป็นน้ำ มึงสะบัดน้ำออกให้หมดก่อนนะ
ชอบเอฟเฟกต์กระเด็นเมื่อกี้มาก
ก้านยาว เอาแบบเป็นก้านมาเลย
บอกเอายาวๆพี่คุณบอกพี่คุณอยากเอายาวๆ
ไม่ได้
เอาหมด พอแล้วเนาะ ทอดเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม บอกเลยว่ากรอบมาก
ไหล
วันนี้เราจะกินกับอะไรบ้าง เดี๋ยวขอโรยด้วยผงนี้ก่อน
ปาปริก้า
ผงปาปริก้าหนึ่ง
ปาปริก้า
วันนี้สรุปแล้วนะคะว่าเป็นเมนูผักทอดนะคะ
มันจานเล็กไปไหม
ที่เก็บตามบ้านได้เพียงแค่มีแค่แป้งก็ทอดได้แล้วนะคะแจกจานนิดนึงค่ะ
แจก
เดี๋ยวขอราดเลยนะคะไม่ผงปาปริก้าผงปาปริก้า
มาพี่กินอันนี้
แต่ละคนแบบว่าไหนซูมหน้าแต่ละคนก่อนแต่ซูมหน้าแต่ละคนแบบไม่ไหวแล้ว
นอนดู
คือหิวกันแล้วน่าหิวน่าหิวขอหน้าหิวหน่อย
เดี๋ยวนะ
ไอ้ปอบ
โอเคเดี๋ยวโรยเลยนะคะ
เหมือนปอบ
ขอโรยก่อนเลย
โอ
เพื่อความปั้งคุณเจแบบว่าซูมกล้องมาตรงนี้ได้เลยค่ะ
ยรอ ด อุ้ยน่ากินมากหอมหอมมากนี่หอมแตะจมูกโอ้โหสุดยอด
หอมมากพี่
มากินพร้อมกันอ้อขอน้ำจิ้มค่ะ แบบกรุบกรอบไปนะกรุบกรุบกรอบกรอบมาพร้อมกันเลย
แล้วคือคนร้อนอะ
อย่างหนึ่งก็คือว่ากินได้หรือกินไม่ได้มาดูกันค่ะมา
เดี๋ยว
ขายได้ใบอะไรบ้าง
พร้อมเลย
ชิมพ่อพี่กาชิม
อันนี้ขอได้ไปเป็นใบอะไรนะ
นี่ผักบุ้งทอด
ชนหน่อยไหมพี่ชนกันมา
อันนี้
หนึ่งสองสามไป
สองสาม Cheers
อือหือ
โคตรกรอบ
พวกปอก
กรอบมาก
หนูขอรีวิวก่อนของหนูเห็ดทอดเห็ดอะไรไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือเห็ดอะไร
เห็ดนางฟ้า
อร่อยมากแบบ ไม่ได้รสชาติเห็ดเลย
ดอกแครที่ไม่เอาเกสรออกขมเหมือนกัน
มันกรอบมากแล้วมันแบบ หนุบเหนียวหนุบกรอบ
อันนี้ถ้าแบบ
กรอบนอกนุ่มใน
ดีมาก
มาใกล้ๆนี่ มาใกล้ๆบอกเลยว่า
Celle-là,
เยอะ
lumière, elle fait un peu leur lumière.
อืม
Mais ils sont. Attends,
ข้าวอร่อยมาก
อร่อยมาก
พี่พลอยหยิบเคี้ยวหน่อย
อันนี้คือทำเป็นของทานเล่นได้ดีเลยนะพี่
ดูนะ
Elle est là. Elle est tombée entre tes pieds.
แบบผงปาปริก้า นี่คือแบบแซ่บมาก
Où les autres micros? Parce que moi je les ai. Là, il t'a emmené celui-là avec le chargeur ou pas? Non, il a juste pris ça. Ouais, bah ouais, moi
ลองกินแต่ลองกิน
je
อร่อยมาก
กระเฉดก่อน
อันนี้คือกระเฉดน้ำ
C'est chargé?
เดี๋ยวของานผักบุ้ง
Après, il y en avait deux.
แล้วอะไรรู้ปะ หล่นเสีย
Non, non, il y en avait deux qui étaient pleins.
ข้าวหมดเลย
C'est moi qui les ai pris, mais je me souviens plus où je les ai foutus.
อร่อยมากกินกับข้าวพี่พลอย
มีงานน้ำพริกแมงดา
Et celui-là, il était en train de charger, il a pris ça plus le chargeur.
ดู อ่ะ อันนี้ อ่ะเอาผักงานผักบุ้งอันนี้งานน้ำพริกแมงดา
งานไม่หั่นผักบุ้ง
หิวเลย
อ่ะงานน้ำพริกแมงดานี่นะคะน้ำพริกแมงดา
ร้อน
หอม อ่ะฝากรายการก็
ดูแต่ละคนแล้วคือว่าหิวกันมากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไปกินก่อนตอนนี้ขอฝากรายการ บัวขาวพาชิมนะคะ บัวขาวพาชิมฝากไปด้วยนะคะเราจะมาตลอดเรื่อยๆเวลาเราว่างเราก็จะมาเรื่อยๆถ้าเราไม่ว่างเราก็ไม่มาแต่พยายามจะมาให้ได้เร็วและมากๆ แล้วก็มาหาผู้ชมเยอะๆนะคะ
ใช่
อ่ะฝากเลยค่ะ
ฝากรายการบัวขาวพาชิมด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่เราทำคลิปนะ ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเจอกับพวก 4 คน จุ๊บแจงปูลี่อ้อพลอยกับบัวขาวพาชิม
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ติดตามชมกันได้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย